ใครมีบ้านของฉันต้องยกมือหน่อย อ่ะขอหลังคาบ้านด้วย บ้านของฉันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว มีประตูและหน้าต่างสีเขียว มีพ่อแม่และเจ้าตูบแมวเหมียว แล้วบ้านของเธอนั้นเป็นอย่างไร บ้านของฉันเป็นสองชั้นหลังโต มีต้นโพปลูกอยู่รอบบ้านฉัน เจ้านกน้อยทำรังอยู่บนนั้นอ่า แล้วบ้านของเธอนั้นเป็นอย่างไร ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีหมู กระต่าย และแกะอาศัยอยู่ด้วยกัน ทั้งสามเป็นเพื่อน รักกันและมักจะเล่นด้วยกันเสมอๆ
เล่นอะไรกันดีนะ ได้เหรอใครเป็นอ่ะ โอ้น้อยออกก็ได้ โอ้น้อยอ่ะ ออกก่อนไงออกก่อนก่อนยิงจุกสิก่อนยิงจุก เอาไม่เป็นไรก็น้อยออกไงน้อยไงน้อยน้อยออกเหลือเราสองคน เราไม่เป็นดีใจจังเลย ไม่ใช่ คนที่เขา เขาชนะเป็นไงคนชนะเป็นไง ก็คนชนะเก่งที่สุดไงก็เป็นคนหาสิ จริงจริงเอานับเลยนับเลยนับเลย นับเลยนับเลย
เก่งเอาโอเคโอเคเก่ง ไปตรงไหนก็เจอ สาม ไปไหนหมดแล้วอ่ะ
เดินเจอเลยอ่ะ
เพราะว่าเราเก่งไงแค่เราเป็นก่อนเราเลยหาเจอเร็วเลย
โอ้ยเหนื่อยเลย เดี๋ยวเราต้องไปหาเหลืออีกคนนึงเจ้าแกะเจ้าแกะ ไปแล้วนะ หาเจอ
ทั้งสามเล่นด้วยกันอย่างมีความสุขทุกๆวัน และอยู่มาวันหนึ่งทั้งสามก็พูดกันว่า
โอ้ จริงสิ แม่เราบอกว่าเราโตแล้ว
ยังไม่โตยังเป็นเด็กอยู่เลย
ไม่ไม่แม่บอกโตแล้ว ต้องออกไปสร้างบ้านของตัวเอง ไม่ให้อยู่คอกเดียวกับแม่อีกแล้ว
สร้างบ้านเหรอ ใช่แม่แม่แกะก็เหมือนกันแม่แกะก็บอกว่าเราโตแล้วต้องสร้างบ้านของตัวเอง
เออลูกวัวสามตัว
ก็เหมือนคุณครูนะแม่กระต่ายก็บอกว่าต้องสร้างบ้านของตนเองเหมือนกันแหละ
เออลูกวัวสามตัว ลูกวัวสามตัวเขา
แต่เราอะเคยเห็นนะ ตอนที่เราเดินไปไกลๆฝั่งป่าฝั่งนู้นอะเขาเอาไม้มาสร้าง
บ้านของฉัน แต่ว่า โอ้ใช่
บ้านเราอะ
เขาก็นอนฟาง เออ เป็นฟางไง
เออ นี่ไงลูกหมูสามตัว
ไม่ยากด้วยนะ
เราเคยเห็นใบไม้ แกะอยากได้บ้านที่แข็งแรง แล้วก็อยู่ได้นานๆด้วยล่ะ เอ๊ะสร้างไงดีนะ อุ้ยมันทั้งหนักทั้งทำยาก เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านฟางของเราดีกว่า เราอะก็จะไปสร้างบ้านไม้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาหินสร้างบ้าน
หมูและกระต่ายต่างรู้สึกว่า แกะควรสร้างบ้านจากวัสดุที่ง่ายไม่ยุ่งยากและเสร็จเร็วกว่า และเสร็จเร็วจะดีกว่า แต่แกะก็ยังคงคิดที่จะสร้างบ้านไปอีก ดังนั้นทั้งสามจึงแยกย้ายต่างไปสร้างบ้านของตนเอง
สร้างบ้านเสร็จแล้ว เออแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
บ้านไม้
แป๊บเดียวเสร็จแล้ว บ้านก็ถล่มแล้ว บ้านลมพัดแรงๆ
โอ๊ยกว่าจะหาไม้มาหัก โอ้ได้ไม้มาตั้งเยอะแน่เดี๋ยวขอเวลาตอกสักแป๊บหนึ่งมันต้องใช้ตะปู โอ้ยเสียงดังอะไรเนี่ยฮะ เราสร้างบ้านอยู่ บ้านฟางนะไม่ต้องใช้ตะปูเลย ประกอบแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นี่ของเราของเราต้องใช้เหล็กถึงจะได้แข็งแรงไง เนี่ยอีกนานไหมอ่ะ ไปแล้วนี่ดูบ้านของเราสิ บ้านไม้
หมูและกระต่ายสร้างบ้านเสร็จอย่างรวดเร็ว แต่ว่าเจ้าแกะน้อยใช้เวลานานมากกว่าจะสร้างบ้านที่สร้างด้วยปูนกว่าจะเสร็จ
เอ้าเจ้าแกะกับเจ้าหมูสร้างบ้านเสร็จแล้วเหรอ ไม่เป็นไรใช้เวลาหน่อยนะ
เจ้าแกะมีความเพียรพยายามอดทนค่อยๆสร้างบ้านจากอิฐด้วยความมานะและอดทน
สร้างเสร็จแล้วบ้านอิฐของเราแข็งแรงที่สุดเลย เว้ยเจ้าแกะไปไหนแล้วล่ะ ดูสิ บ้านใครเนี่ย โอ้โห บ้านตัวเอง
ทั้งสามต่างก็ดีใจที่สามารถสร้างบ้านของตนเองจนสำเร็จ
เย็นมากแล้วเราเข้านอนกันดีกว่าไหม เข้าบ้านกันดีกว่านะ ง่วงนอนแล้วขอเข้าบ้านก่อนนะ
เมื่อตกเวลาเย็นทั้งสามต่างก็ตกลงกันว่าแยกย้ายกันกลับเข้าไปนอนในบ้านของตนเอง เพราะว่าเมื่อถึงเวลากลางคืนจะมีหมาป่าออกมาหาอาหารกิน และเมื่อเวลานั้นมาถึงก็มีหมาป่าตัวหนึ่งหิวโซเดินผ่านมา
ได้ยินนะว่าในป่าเนี้ยมีเจ้าตัวอะไรนะ ข้าจะใช้ พญาลมเป่าบ้านของเจ้าหมูให้พังไปเลย โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวอีกทีนึงก็ได้กินแน่เลย
บ้านของหมูพังอย่างง่ายดายเพราะว่าสร้างด้วยฟาง เจ้าหมูจึงรีบวิ่งไปหาบ้านเพื่อน กระต่ายที่สร้างด้วยไม้
มาหิวหมาป่ามา
ไม่เป็นไรหรอกบ้านเราแข็งแรงมีตะปูตอกไหมเดี๋ยวล็อก
ข้าเห็นแล้วไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงหรอก
สองตัวเลยข้าต้องอิ่มแน่ๆไปหลายวันเลยล่ะ เจ้ากระต่ายแน่ๆหิวแล้ว เจ้าหมูเจ้ากระต่ายออกมาให้ข้ากินซะเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ออกหรอก
ถ้าเจ้าไม่ออกมานะข้าจะใช้พลังพลังลมของข้าเนี่ยเป่าบ้านของเจ้าให้กระจุยเลยนะ
บ้านเราแข็งแรงใช่บ้านกระต่ายแข็งแรงไม่พังง่ายๆหรอกบ้านไม้ด้วย
เจ้าไม่ออกมาดีๆใช่ไหม
ไม่ออก
ถ้าไม่ออกข้าจะเป่าแล้วนะ เห็นไหมเห็นไหม
แข็งแรง
เดี๋ยวบ้านของเจ้า กระต่ายจะต้องพังแน่ๆเลยเอาไปเลย ไปแล้ว ขออีกหนึ่งรอบรอบนี้ข้าจะเอาพลังลมให้เต็มปอดเลยนะ
เจ้าหมาป่าทำบ้านของเจ้ากระต่ายจนพัง หมูและกระต่ายตกใจมาก จึงรีบวิ่งไปหาบ้านของเจ้าแกะ
เจ้าแกะเจ้ากระต่ายเจ้าหมู หวานค่ะล่ะข้าจะกินให้ครึ่งกลางเลย ก็ดูนะข้าจะใช้พลังลมของข้าเนี่ยเป่าบ้านของเจ้าแกะให้กระจุยเลย
บ้านของข้านั้นแข็งแรงทนทานมากๆขอให้เจ้าเป่าแค่ไหนบ้านของข้าก็ไม่พัง
เจ้าอย่ามาโม้เลยเหรอ
ไม่พอ
เป่าบ้านเจ้าหมูกับเจ้ากระต่ายมัน
ลุยเลยนะเจ้าไม่ออกมาดีๆข้าจะเป่าแล้วนะ ลองดูสิ จะเป่าแล้ว ข้าจะเป่าแล้วนะ ได้เลย
ขยับเลยทำยังไงดีแรงก็ใกล้หมดได้เลย เอาอีกครึ่งนึงแล้วกันช่วยหน่อย ไม่สะเทือนเลยอะทำยังไงดี หมดแรงแล้วด้วยอะ รอบนี้นะข้าจะสูดพลังลมให้เต็มปอดเลยช่วยข้าหน่อยนะ
เจ้าหมาป่าพยายามเป่าบ้านของเจ้าแกะเท่าไร บ้านของเจ้าแกะก็ยังคงมีสภาพเหมือนเดิม ไม่มีกระดิกแม้แต่นิดเดียว จนในที่สุดเจ้าหมาป่าก็เหนื่อยล้าหมดแรงเดินโซเซไปหาอาหารในป่ากินแทน สัตว์ทั้งสามก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข หาอาหารและเล่นด้วยกัน และพักอาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านอิฐของเจ้าแกะ
เด็กๆคะ ขอตัวตูมให้พี่ตัวละครหน่อยได้ไหมคะเด็กๆหนึ่งสองสาม ข
ขอบคุณค่ะ
อบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นิทานเรื่องบ้านของฉันเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ บ้านของเรา เราก็รักใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูนุชแสดงเป็น หมู นะคะ หมูสร้างบ้านจากอะไรคะเด็กๆ จากฟาง เพราะว่าหมูชอบความเย็นความสบายใช่ไหมคะ ฟางก็สร้างได้ง่ายแล้วก็เย็นสบายด้วย ขอบคุณค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมาแสดงเป็นกระติ้ว เป็นอะไรคะ กระต่าย กระต่ายสร้างบ้านด้วยอะไรนะ สร้างบ้านด้วยไม้แข็งแรงมากเลย ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะว่า กระต่ายเนี่ย ก็ยังขยันไม่เท่ากับเจ้าแกะเลยใช่ไหมคะ เอาล่ะเด็กๆขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูหลินแสดงเป็นอะไรคะ แม่ แม่ เป็นอะไรนะคะ เป็นแกะ แล้ววันนี้เจ้าแกะเขาสร้างบ้านด้วยอะไรคะ ก้อนอิฐเป็นยังไงเจ้าหมาป่ามา บ้านของแกะเป็นยังไงคะวันนี้ พังหมดเลย ไม่พังแข็งแรงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าแกะเป็นยังไง เด็กๆคิดว่าก้อนอิฐเนี่ยเบาหรือว่าหนักคะ หนัก แล้วทำไมเจ้าแกะเขาถึงสร้างบ้านอิฐได้ล่ะ อ๋อ เพราะว่าเจ้าแกะกินข้าวเยอะ แล้วอะไรอีกคะ มีความอดทน ขยันนะคะ มีวินัยด้วยค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแคทแสดงเป็นอะไรคะ แมวป่าเมียวใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ วันนี้เป็นหมาป่า และหมาป่าเป็นยังไงนะวันนี้หมาป่าดุร้ายหรือเปล่า โอ้ยหมาป่าจะไปกินเจ้ากระต่ายกับเจ้าหมู แล้วเป็นยังไงคะ ได้กินไหมคะ ไม่ได้กินเลย สุดท้ายโอ้ยเป่าซะหน้ามืดเลย ต้องไปหาอาหารที่อื่นกินใช่ไหมคะ ใช่ ก็เลยอดกินเลย อดกินสัตว์เลยนะคะ อดกินอีกสองตัวสามตัวอดกินเลย ต้องไปหาอะไรอย่างอื่นกิน กินอะไรดีกว่านะ โอ้สงสัยต้องไปเก็บผลไม้กินแล้วง่ายกว่าเนาะ อืม ขอบคุณค่ะ
อ่าเด็กๆขอพูดตูมอีกหนึ่งรอบขอบคุณพี่ตัวละครนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คนโง่สร้างบ้าน สร้างบ้านไว้บนหาดทราย คนโง่สร้างบ้าน สร้างบ้านไว้บนหาดทราย เมื่อมีลมพายุพัดมา เมื่อฝนตกหนักและน้ำก็ไหลเชี่ยว เมื่อฝนตกหนักและน้ำก็ไหลเชี่ยว บ้านของเขาก็พังลงทะเล คนมีปัญญา สร้างบ้านไว้บนศิลา คนมีปัญญา สร้างบ้านไว้บนศิลา เมื่อมีลมพายุพัดมา เมื่อฝนตกหนักและน้ำก็ไหลเชี่ยว เมื่อฝนตกหนักและน้ำก็ไหลเชี่ยว บ้านของเขาก็ยังคงอยู่ ขอบคุณค่ะ วันนี้หมดเวลา บายบายแล้วเจอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ อ่าบ๊ายบายพี่ตัวละครขอบคุณมากค่ะ